สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบานินคนดี มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องออกทงออกท่า ยามแรงๆมื้อนี้สิไปอั่นหาแหย่ไข่มดแดงผลในพานเจ้ยเป็นอย่างก่อนล่ะ <laughs> ส่วนนี้ก็บ่ได้สู่ลงคลิปปานใดเนาะติดธุระ บ่ได้ลงคลิป สองสาม มื้อล่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง สิไปหาแนวกินอันแลงก่อนกินอยู่ป่าเลย <laughs> พอได้แล้วแลง แหย่ไข่มดแดง สิเป็นจังได๋ก็ รอลุ้นรอชมกันเลยเนาะ มากับเบากี้แล้วกันนะครับเจอสามคนคือเก่าแหละพี่น้อง สองสามมื้อมานี่มีแต่ลมกับลมพี่น้องเอ้ย หนาวๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ย่างลงมาฮอดห้วยฮอดป่าแล้วพี่น้อง นายพรานเจยเพิ่นกำลังสิแหย่ ใส่เสื้อตัวเก่าอยู่ละเสื้อมานพี่น้อง <laughs> เสื้อสีเขียวๆจังไดได้บ่
เออป้าตัว หางป้าตัวตกไป
โอ้ยเหี้ยถิ่มเบิดแล้วพี่น้อง
เหยียบเหยียบเหยียบตรงนี้
กูเหยียบเองก็ได้ฮะ
เหยียบอย่างจริงเด้อ
เออ นี่คือคือการแหย่ไข่มดแดงของนายพรานเจ้ยนะนายพรานเจ้ยทำได้ทุกอย่าง <laughs>
เปิดเลยเปิดเลยถอยไปเลย
ว่าละ ได้เยอะ
เหี้ยที่โจ๊ะ
ทางคากันได้ เนี่ยถิ่มเบิดละ โอ้ยหั่งกับบ่ยังใหญ่มันเนาะ แบบเอาหั่งสำหัวนะ ก็เสียนะโอ้ยกล้องก็อยากมืดพี่น้องมันตอบแสงแดด
มันแย่ได้เหรอ
เอาแย่ละโอ้ยมันสิได้ติเฮ้ย คนก็แย่หลายพี่น้องลางเทื่อเขาก็แย่ไปขายนะ มันก็เลยบ่อยากมีปานนะ
มาต่อพี่เลย
<laughs>
ไม่รู้จะใครเหรอ
ได้ยักไข่มึงดูห้างแรกพี่น้อง มีเยอะ
เดี๋ยวเดียวเฮ้ยตื่นเลย
เออน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งพี่น้อง ตื่นมีแต่ห้างเออ โอ้ยมันแดงกัด
ได้บ่
อ้าวห้างที่สองแล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นว่า
นี่ก็บ่มีดอก
<laughs> ถือกระซ้ำมาพร้อมพี่น้องจักสิมีหรือบ่มีนี่ จังได อย่าเหียคือเก่าอีกได้อเฮ้ย เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่
มีบ่
เออสั่นอีกสั่นอีก สั่นอีกมันยังบ่แตกเลยนะ <laughs>
โว้ย
โอ้ยแตกไปแล้วไปหาห้างใหม่ ห้างใดอีกวะนะ
เดี๋ยวๆไหน ไหน
ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยสิได้หรือบ่ได้ <laughs> หากะแย่ได้ประมาณ สามสี่ ห้างพี่น้อง คนแย่หลายแล้วมันบ่อยากมี แดดก็อ่อนๆแล้วแหละ แย่อีกแล้วพี่น้องแย่อีกแล้ว
นี่วะเจ๊
สายแท้สาย <laughs> สายแย่ที่แท้ทู
นี่พี่โบดีนะ
มีอยู่อ่ะ โอ้คูแล้วคูแล้ว คูแล้วคูแล้ว โอ้ยเบิดแล้ว ลงมาเบิ่งดูนะ <laughs> ใบตองตีลงมาเลย มาเบิ่งดูได้หลายแล้วบ่นะ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะพี่น้อง ไงล่ะ โอ้พี่น้องได้หลายเลยเด้นี่
อืม
พอก้อยเลยเด้นี่
หายข้ามเลยเนี่ย
<laughs> หาใหญ่น่าจะห้างหนึ่งสองห้าง
เบ้อ
เออเห็นนี่แหละพี่น้อง เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ห้ามสิกูมาบนละสู
ห้างเนียนห้างของโอ้ย
ห้ามกู
<laughs> ห้างมันตาย <laughs> ห้างห้าง
มันเก่าแก่เกินไปเดี๋ยวมันก็เลยบอกนี่ กูจับเลย
เอาเอาบนทางไปก่อนเลย <laughs> คูโคบลงมาเลย มีแม่อยู่ว่ะนะ หาห้างใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เก่าแก่เกินไป
<laughs> มุนป่ามุนดงไปแล้ว
มันทรหด
เฮ้ยกูจะไปจังไดวะบัด โอ้ยมีแต่น้ำ ได้มาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังสิเอาแม่มันออก
จะเอาได้ไหนเอายังจะออกเบิดเนี่ยเนาะ
เอากลางไม้ใส่แล้วก็ให้มันตายใส่ เพื่อเป็นสิตายเบิด
บ่ได้สมัยหนึ่งเขากะ สิยาก
กินข้าวอันนั่นนี่เลยได้อพี่น้องเอ้ย ได้ก็ได้บ่หลายเนาะก็เลยว่ากินนี่แหละบ่ได้เอามือเฮือนเนื้อซ่านดอก <laughs> กินแต่ซุมเฮา
ได้มาเกะ
ถือกระสอบกระซาบมาพร้อมเนาะ
เป็นยังไงนะ
อิหยัง
ลงสตอรี่
<laughs> ถ่ายลงสตอรี่
นี่มาดอดเฮ้ยมาดอดเลย
เสียงหัว
อ๋อด้วยฮะ โอ้ยย้ายไปบอนใหม่อีกแล้ว
เอามันไม่กระสาบเหี่ยวไปเลย
เอ้ยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาแมวมา
ใส่มีนะ
ออกแม่เออแม่ออกแล้วเนาะหางยังบ่เบิดคูโตพี่น้องยังไตอยู่
อ่า มันกระสามันเนาะเออมัน
<laughs> เอาออกเบิด แบบเพียวๆแล้วพี่น้อง
สดสดร้อน
สดๆเลย มีผักหอกผักหอมอีกแล้ว
อืม
ผักหอมบ่ได้ล้างนั่น
บ่ให้ไปต้องล้างมันเนาะ
ๆโอ้ยซอยแบบแก๊สๆแล้วนะ
เขาเอิ้นหยังเนี่ยก้อยบ่
อ่า อันนี้ผักเสาเด้อเด้อ
หยังผักเสา
นี่นี่ บ้านเฮาเอิ้นผักเสา
บรรยากาศก็สิเป็นนั่นกลางไหนาแล้วเนาะพี่น้อง
อืมมันได้คุกขากู
สมมุติว่าแคมปิ้งนี่คือสิคักมันได้บรรยากาศดี ตอนนี้ตะเว็นก็ตกดินแล้วพี่น้อง หมาก็มานำเนาะ
พอมาขบวนเนาะ
เอาใส่บนแล้วโอ้ยมันหน่อยเดียวหนึ่ง
เป็นบรรยากาศที่ว่า
บ่ตายแล้ว มันจะคิ้วเว้ย
กำลังสิมืดๆแหน่หน่อยหนึ่ง กินข้าวแลง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
คักอะ แล้ว แล้ว
ผักบัวหอมเสริมหอมบัว หอมซี
อืมอืม
ส่วนกุ้งพ่ออยู่พี่
โอ้กายยังพอ
พี่น้องพี่น้องบ่มีมือเพียวๆแล้วบ่มีมือเพียวๆเคลื่อนหยังวะ ตอนนั้นน่ะ
ก้อยปลาบ่เอ้ย
เออก้อย <laughs> ก้อยปลาซิว <laughs> มีธงยางป้องกัน
ผูกประแดผูกประจักเลย น่ะแม่ไปใส่เบิดบาทนี่เหรอ
แม่อยู่ห้ำเบิด
<laughs> เรียบร้อยวะเฮ้ย
ก่อนฮะ
ซิมมึงด้วยนะ
เฮ้ยพากันพ่อเด้อหยิบเด้อเฮ้ยมากินพี่มากินพี่หมดแดงครบเว้ย
<laughs>
ซื้อน้ำมาเลย
ไปไป
ยายบอลกินก่อน <laughs> หมูแดงโคก กินแบบเพียวๆฟังได้
เนี่ย บอกว่าแดงครบพี่
แล้วเหรอบ่นี่
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแล้ว <laughs> ผมมีขากลับเนาะเสียดายเนาะ
อืม
มีผักคอนแห้งนั่นคือสิดี
มันเหมือนแก้วมันเลย
ฮะ
เหมือนแนวมัน
บ่แม่นบ่
เอามาใส่บุแดงออกได้ป่ะ
<laughs> มันจะมากินกัดเลย อืมเขาเหมาะเลย
โอ้ยาพอตำโปงละ
เอากิน
เออยาพอตำโปงเอากินข้าว
อ่าเขาห่อน
ขาต้องกล้องก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
เขาห่อนเว้ยเขาห่อนใส่ถุงยางแล้วมันอยากอะไรเลย
มาเด้อมาเด้อห
อืม้ชิมก่อนเลย
องพี่น้องกินข้าวนะ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้ อ
<laughs> หมาก็อยากนำบ่เนี่ย
ทุกพวกดู
ฮะ
แป้บ่หอมเลย
บ่ได้บ่หอมบ่
อืม
จนลืมเขาขัว
อย่างมัน
อืม ลืมอะไรอย่างผ้าเอามันข้ามพี่น้องเลย
อืมแซ่บอยู่นะ
อืมร้อนอย่างแมงสาบเลย
เนาะ
หอมก็หอม หอมหอมกันเลย
มันได้บรรยากาศพร้อม เฮ้ยกลางไหนาเลย
กินเพื่อนกูกินปลาหนีนะว้าย
เนาะกินอยู่เฮือนบ่แซ่บ
อืมมันกูปากกู
ไปไหน ยังครบปาก
อืม คำมึงโต๊ะรถ หอคำมึงหน่อยรถ
บ่แซ่บมือนั้นเนาะกินเนาะ มุกหนุกนะ
มองงอก
คำข่าวคำข่าวเมื่อกี้คำข่าวเบากี้นะ ป้าเฮ้ยลมปากกันนะ
เอ้ย
ยอม
<laughs> แซ่บบ่
มันน่ะบุ้ยอย่าบุ้ยอย่าใครตึงไปเลยเนาะ มันใครตึงในร้านของมันขาด อือหือ ป้าต้องกินบัตรนี่เปิดเลยเนาะ คุณน่ะเป็นเหตุโยังหลายเติบอยู่เนาะ มาคำข่าวเบากี้นะ
กับเบากี้ อืม แข่งกัน <laughs> มันได้บรรยากาศกันแล้วเนาะ
แดงมาแดงมา
แดงครบ <laughs> แดงกันยังไตแบบเพียวๆเลยพี่น้อง
สด
โอ้ย จนมืดแล้วพี่น้องมันอยากเกิดคำแล้วล่ะ
บ่ได้อยาก บ่ได้อยากคำแล้วจะเดินตก
ต้นสลัว รู้แล้วเขาแรงเลยพี่น้อง
มากินข้าวแรงนั่นนี่นะ
เห็นอยู่เฮือนจังมันเป็นยังหมดแซ่บตอนนี้นี่เนาะ
อืม กินข้าวปลาแล้วก็ เหมือนข้าวปลามีอยู่ทุ่งนา
กินข้าวอยู่ทุ่งนา ตั้งข้างหน้า เบิด
ยังอยู่นะยังได้อยู่ คุยเอากี้เห็นเบิด ไปสิแง่ได้หมูแดงอยู่ครบมือ
เออ
ปลาโต
<laughs> ยังเบิด
บอกกี้ตีปักใหญ่โจนเบิด
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงแค่นี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะฝากติดตามครับบ๊ายบาย